เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Legend RPG 2 โอเค วันนี้เราก็จะมาหาของกันนะครับ ก็จะเป็นดาบนี้เลย ตามภาพเลยนะครับ โอเค เรามาดูรูปร่างดาบนะครับว่าเป็นยังไง โอเค อันดับแรกก็ให้เราไปที่ประตู teleport เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประตูข้างหน้าผมเลย ก็ให้เราเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็เดินไปที่ประตู Rebirth 45 นะครับ ก็จะเป็นประตูสีดำนี่เลย ก็ให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เดินไปที่ประตูดัน 90 เลยนะครับ ก็จะเป็นประตูสีดำๆเลย ก็ให้เราเข้าไปเลย โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็เดินไปหาบอสเลย บอสก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อสีแดงๆเลย ก็บอสส่วนมากที่ชื่อเป็นสีแดงๆก็จะ drop พวกดาบพวกของนะครับ ดาบนี่ก็ตีประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า drop ไม่ยากนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ใครหากชอบช่วยกันกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย